เหรียญรัชกาลที่ 9 มิ่งมหามงคล จัดสร้างโดยกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสพระราชพิธี มหามงคล เฉลิมฉลองพระชนมพรรษา 6 รอบ วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2542 ค่ะ ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่ 9 ครึ่งองค์ค่ะ เหรียญเป็นรูปทรงใบเสมา ขอบเหรียญเป็นแบบเรียบค่ะ เหรียญที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นเหรียญอัปปาก้าค่ะ มาดูด้านหลังเหรียญค่ะ เป็นตาสัญลักษณ์ พระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา วันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2542 ค่ะ สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก แผ่เมตตาอธิษฐานจิต ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2542 ค่ะ ประกอบพิธีมังคลาภิเษก ณ พระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วค่ะ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2542 ค่ะ เหรียญดีพิธีใหญ่ เหรียญนี้สภาพสวยราคาหลักร้อยค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจทักมาได้ค่ะ